สวัสดีครับผมเอ็มช่อง Sanchai ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปโซลาร์เซลล์หมุนตามแสง EP ที่ 3 นะครับในคลิปนี้นะผมก็ได้ทำการติดตั้งตัว Limit Stop นะครับหรือ Sensor Stop เข้าไปในวงจรโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงตัวนี้เรียบร้อยนะครับที่จริงนะครับถ้า Actuator หรือมอเตอร์ก้านชักนะครับมี Sensor Stop ในตัวนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งเพิ่มแบบนี้นะครับต่อไปก็ไปดูนะว่าอุปกรณ์ที่นำมาทำเป็น Sensor Stop นะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันครับ
อุปกรณ์ที่จะนำมาเป็นเซ็นเซอร์ stop นะครับ ก็จะใช้ limit switch แล้วก็ไดโอด 2 ชุด ชุดหนึ่งติดตั้งที่ด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็อีกชุดทางด้านทิศตะวันตก การต่อวงจรจะต่อวงจรตามนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันออก ชุดนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันตก ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือ 1 ชุด ด้านนี้ก็คือ 1 ชุด ต่อไปนะครับผมก็จะทำการต่อตัว limit switch กับไดโอดให้ขนานกันตามลายวงจรตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้ต่อใช้งาน จะถอดน็อตตัวนี้ออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้นะครับ แต่ผมจะถอดออกเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ต่อสายไฟนะครับ output ของตัววงจรควบคุมตามแสงเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อออกจากขั้วนี้ไปที่มอเตอร์ ตัวนี้เป็นสาย Input ด้านนี้ก็เป็นสาย Output นะครับ จะมาต่อระหว่างสายไฟ Output ที่ไปตัวมอเตอร์ก้านชักตัวนี้นะครับ ก็ถอดแบบนี้ออกมาสายนี้นะครับ ก็ออกมาจากตัววงจรควบคุม ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟไปมอเตอร์ ก็นำตัวชุดเซ็นเซอร์ stop มาทำการเชื่อมต่อ ตัวนี้ Input ก็ต่อเข้ากับตัวสายไฟ Output ของวงจร เส้นนี้ก็ต่อเข้ากับตัวมอเตอร์ ก็จะเป็นแบบนี้
หลังจากได้ทำการติดตั้งตัว Limit Switch นะครับหรือ Sensor Stop เข้าทั้ง2ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกของแผง ต่อไปเนี่ยก็จะมาทำการทดลองนะครับ ให้เขาทำงาน หันไปทางด้านทิศตะวันออกจนชนตัว Limit Switch นะครับ ผมก็ได้ใช้ตัวสติกเกอร์ปิดหลอดเซ็นเซอร์ไว้ หลอดเซ็นเซอร์ทางด้านทิศตะวันตกได้รับแสงมากเขาก็จะหันมาทางด้านทิศตะวันตกนำตัวสติกเกอร์นะมาปิดบังแสงที่เซ็นเซอร์ทางด้านทิศตะวันตกให้เซ็นเซอร์ทางด้านทิศตะวันออกได้รับแสง แบบนี้ ตอนเริ่มต้นนะคุณจะได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานแต่เสียงค่อนข้างเบาเนื่องจากกระแสไฟวิ่งผ่านตัวไดโอดนะครับแต่เมื่อเขากลับด้านแผงนะครับขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัว limit switch หรือ sensor stop ตัวนี้ไม่โดนกดไฟก็จะวิ่งผ่านตัว limit switch ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานเต็มที่นั่นเอง ตอนนี้ตัวแผงโซลาร์เซลล์หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกของแผงนะครับแล้วก็หันจนตัวเซ็นเซอร์ stop นะไปชนเข้ากับตัวคานเหล็กของแผงโซลาร์เซลล์ทำให้ตัว มอเตอร์หยุดหมุนนะครับหรือหยุดทำงาน ต่อไปนะก็จะให้เขาทำงานกลับด้านนะครับผมก็จะนำสติกเกอร์ทางด้านเซ็นเซอร์ทิศตะวันตกมาติดที่เซ็นเซอร์ทางด้านทิศตะวันออกของแผง แบบนี้นะครับตัวแผงก็จะหันแผงโซลาร์เซลล์นะครับไปทางด้านทิศตะวันตก และนี่นะครับก็จะเป็นการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ stop นะครับเพื่อป้องกันตัวมอเตอร์ก้านชักนะครับย้ำนะครับว่าวงจรนี้ติดตั้งใช้งานร่วมกันกับมอเตอร์ก้านชัก Actuator นะครับที่ไม่มี Auto Stop ภายในตัวนะครับแต่ว่าส่วนมากถ้าเราซื้อตัว มอเตอร์ก้านชักหรือ Actuator ที่ดีๆนะครับเขาจะมีวงจร Auto Stop ภายในตัวนะครับซึ่งเพียงแค่จ่ายไฟบวกลบเข้ามาให้กับตัวมอเตอร์ก้านชักได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมาติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ stop เพิ่มจะเป็นข้อดีนะครับสำหรับตัวมอเตอร์ก้านชักที่มี auto stop ภายในตัวแต่ไม่มีต้องติดตั้งเพิ่มแบบนี้นะครับ และนั่นนะครับก็เป็นการทำงานของตัว Limit Stop นะครับหรือ Sensor Stop ตัวนี้นะครับที่ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับก็ทำให้ตัวชุดโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงนะครับทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็หมดปัญหาในเรื่องตัวมอเตอร์ก้านชักทำงานขึ้นสุดและลงสุดนะครับถ้าเราไม่ติดตั้งเพิ่มนะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์ก้านชักหรือ Actuator ไม่มีนะครับ เมื่อเขาทำงานสุดก็อาจจะส่งผลเสียต่อวงจรติดตามแสงนะครับเพราะว่าวงจรยังทำงานแต่มอเตอร์ไม่หยุดนั่นเองถ้าใครนะสนใจอุปกรณ์เหล่านี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้และถ้าใครนะยังไม่ดู EP ที่ 1 EP ที่ 2 นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับและในคลิปวิดีโอถัดไปนะผมก็จะนำชุดนี้นะครับไปติดตั้งเข้ากับเสาโซล่าเซลล์นะครับที่ผมได้ทำการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถรอติดตามในคลิปถัดไปได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ